ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC
คนคือเกสสั่งข้าวก่อนจะไปเล่นสงกรานต์แล้วดูพี่แก๊ปดิเขาพกอาวุธมาด้วย
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC จุ๊บจุ๊บพี่เกสตกใจเลยพี่แก๊ปเนาะ โอ้พี่แก๊ปพกอาวุธมาด้วยอือหือ
พี่
มาส่งอาหารต้องพกอาวุธมาขนาดนี้เลยเหรอ
พี่มาส่งข้าวให้หนูพี่ต้องพกอาวุธขนาดนี้เลยเหรอ
สงสัยแถวนั้นมีด่านเยอะเอาไว้ป้องกันตัว
ผมก็เล่นเองด้วย
ส่งอาหารด้วยเล่นสงกรานต์ด้วยโอ้โห น่าจะสนุกน่าดู
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
สู้พวกฉีดน้ำนี่แหละ
อ๋อ
งานก็ต้องทำสงกรานต์ก็อยากจะเล่น
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ
พี่เกสพี่เกสอย่าบอกนะว่าจะมาสู้กับพี่แก๊ป
พี่
ว่าแล้วพี่เกสต้องเข้าไปเอาอาวุธแน่ๆ
หนูมีแล้วดวลกันสักตาไหม
พี่เกสแน่ใจนะว่าจะดวลกับพี่แก๊ป
อ่ะหนึ่งสองพี่
เอาแล้วไงเอาแล้วไงพี่เกสโดนพี่แก๊ปแล้ว
พี่เพิ่งด้วยไม่ออกไม่ออก
พี่เกสปืนขัดลำ
อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวพักยกก่อน
ปืนอะไรของพี่เกสเนี่ยยิงน้ำไม่ออกเลย
พักยกพักยก
เอาพี่เกสปั๊มใหญ่ปั๊มใหญ่
มันต้องชักก่อน
พี่เกสจะเล่นกับพี่แก๊ปไม่ตรวจสอบอาวุธเลย
เฮ้ยพี่
กระบอกเล็กแค่นี้จะสู้พี่แก๊ปไหวเลย พี่แก๊ปก็สู้ยิบตาไม่ถอยเลย
โอ้ยทำไมขนาดนี้เนี่ย
พี่เกสไม่ได้ดูเลยพี่แก๊ปมาเป็นฐาน
โอ้ย
เอามันกันใหญ่เลยทีนี้
พี่
สรุปพี่แก๊ปยอมแพ้น้ำหมด
อะไรนะ
น้ำหมดแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ศึกการดวลปืนได้จบสิ้นลงแล้ว
ได้เลยค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
พี่แก๊ปยังมาสวัสดีวันสงกรานต์ด้วย
ขอบคุณพี่มากนะคะมีความสุขค่ะ
ขอให้พี่แก๊ปมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ พี่เกสด้วยจบแล้วจ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ 50,000 sub เย้เย้เย้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ50,000 sub ไปด้วยกัน